เป็นใบนี่คือสมบูรณ์เลยพี่น้องนี่ใบขนาดนี้เกือบสองอาทิตย์นี่เกือบเกือบเท่าฝ่ามือครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ คือพื้นที่ปลูกนี่แปดไร่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับนัดอีสานบรรณศาสตร์ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ทุกคนครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิงสวนแตงปลูกไม้ครับพี่น้องครับนี่แหละครับที่ผมว่าไว้เนาะพี่น้องเนาะประมาณแปดไร่ครับพี่น้องพูดพูดละฮอดต้นไม้ใหญ่พูดละครับพี่น้องครับ เป็นแตงโมพันธุ์กินนารีบ่เพิ่นเอิ้น นี่แหละครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็สิประมาณไร่หนึ่งเนาะพี่น้องนี่ให้นี่ ไร่หนึ่งครับปลูกติดซานี่แหละครับพี่น้องครับนี่ กำลัง ฝนตกเมื่อคืนนี่กำลังเขียวงามครับพี่น้องผมก็มาฉีดปุ๋ยแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับพี่น้องครับ คาดว่าประมาณหกสิบมื้ออีกอีกประมาณเดือนหนึ่งก็สิได้เก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับนี่ ก็พาพี่น้องมาเลาะครับพี่น้องครับนี่ ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบรรยากาศตอน ค่ำๆจังน้อยครับพี่น้องครับนี่ พาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับปูดเด้อพี่น้อง แปดไร่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะแตงก่อนครับพี่น้องครับเป็น แตงโมหน่อยครับพี่น้อง ปลูกได้สองอาทิตย์ครับพี่น้องครับนี่ก็ถือว่า งามพอสมควรครับพี่น้อง ได้สองอาทิตย์ครับพี่น้องนี่ผมปลูกมาปลูกกับเสี้ยนควนเหรอครับพี่น้องครับนี่ ก็มาใส่ปุ๋ยนี่ครับ ห้อยใส่ปุ๋ยไปเร็วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็ต้นต้นเกิดก็เกิดได้ครับพี่น้องเพราะว่า ปลูกแตงแรงครับพี่น้องครับ ต้นบ่ทันเกิดก็บ่เกิดครับพี่น้อง เกิดรุ่นมูครับพี่น้องครับ ครับก็ถือว่างามพอสมควรได้พี่น้องสองอาทิตย์ครับพี่น้องครับ ปื๊ด พี่น้องเห็นไหมครับ เขียวงามอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง กะเพื่อนๆหลายคนเข้ามากะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาเยี่ยมยามกันครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมก็เหตุการณ์เกษตรไปเนาะพี่น้องบางๆก็ได้ไปหาอยู่หากินไทยให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ เป็นใบนี่คือสมบูรณ์เลยพี่น้องนี่ใบขนาดนี้เกือบสองอาทิตย์นี่เกือบเกือบเท่าฝ่ามือครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ ผมก็สิมาเบิ่งโรคครับพี่น้อง เฮาก็สิเบิ่งว่ามีโรคมีภัยบ่ครับพี่น้อง นี่บ่มีครับพี่น้องครับแสดงว่าศัตรูบ่ทันได้มาลงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ถามมาลงเฮาก็สิ พ่นสารไล่แมงไปเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่ครับพื้นที่กับแปดไร่แล้วพี่น้องครับนี่ นี่เขามาอีกนี่ก็ ไฮ่หนึ่งครับพี่น้องนี่ก็งามคือกันครับพี่น้องครับนี่ อู้นนะพี่น้องเป็นแถวไปพี่น้องเห็นไหมครับ ถึงเทิงผลครับ คือพื้นที่ปลูกนี่แปดไร่ครับพี่น้องครับ มาไฮ่นี่กับปลูกพร้อมกันครับพี่น้องสองไฮ่นี่ผมปลูกพร้อมกันเนี่ยพี่น้องครับ คือปลูกมือเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าปลูกหลายๆ เฮาสิเก็บผลผลิตบ่ทันครับพี่น้องครับเพราะว่า เฮาเฮ็ดแบบครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า เฮาก็เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับก็คือนี่สองไฮ่นี่ผมสิปลูกพร้อมกันเนาะมือเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะคือมือหนึ่ง ได้ประมาณสองสองไร่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วไฮ่เทิงๆก็คือ ปลูกอีกครับอีกอีกสามมือมาปลูกอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถือว่าต้นสมบูรณ์ได้พี่น้องครับนี่ งามครับพี่น้อง ผมจะพาพี่น้องเลาะเลาะไปเบิ่งเทิงๆครับพี่น้องที่ว่าปลูก รุ่นอีกสามมือครับพี่น้องกะไล่เลี่ยกันครับพี่น้องครับ แล้วก็มีอีกสองไฮ่เทิงๆปลูกห่างกันครับพี่น้อง ห่างกันเกือบอาทิตย์ครับพี่น้องพึ่งแตกได้ซ้ำหนีอยู่ครับ นี่นะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยเขียวงามดีพี่น้อง เฮามาเบิ่งตอนแรงๆนี่โอ้ยได้บรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยพี่น้องเลย ในบรรยากาศบ้านเฮาครับอีสานบ้านนาครับพี่น้อง ปลูกผักปลูกมีไปปลูกแตงไปแล้วครับพี่น้องครับ เพื่อนๆหลายคนเขามาแวะเยี่ยมยามแวะทักทายกับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับสุขูสุคนละครับที่เขามาครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันครับพี่น้องครับ นี่นะครับเป็นแถวไปครับปลูกได้สองอาทิตย์ครับพี่น้องครับนี่ ก็ถือว่าสวยงามเลยพี่น้อง ถือว่าเกิดดีครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งเทิงๆครับพี่น้องที่ว่าห่างกันสามมือครับ นี่ครับนี่ก็ไล่เลียกันครับพี่น้องครับนี่ กับบ่ท่านได้แตกใบใหญ่ทออยู่หันครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวตอนเก็บผลผลิตเดี๋ยวสิเก็บบ่ทันครับพี่น้องครับ อุ้ยงามอีหลีพี่น้อง ยังกันได้สายจังน้อยจังน้อยมีมันสิ แตกพุ่มออกมาเนาะพี่น้องเนาะผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับโอ้ยงามอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ ป๊าด นี่แหละครับเฮ็ด คนเหตุการณ์เกษตรถ้าเห็นจังซี่ก็ดีใจได้พี่น้องครับนี่ มีรอยยิ้มครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งเทิงๆอีกครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ไฮ่นี่ก็ประมาณไร่กว่าครับพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งครับเกิดดีครับ สองสามไฮ่นี่ถือว่าเกิดดีตอนผมปลูกนี่ ฝนลงแล้วผมก็มาปลูกครับพี่น้องครับบัดที่นี่ สองสามไฮ่ถึงๆพี่น้องเอ้ยเกิดบ่ดีครับก็โฮงก็เฮงครับ แต่ว่าสามสี่ไฮ่นี่ประมาณห้าไร่ครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เกิดงามพอสมควรครับพี่น้องครับ ก็มีบักอื้อครับพี่น้องผมก็ปลูกบักอื้อประมาณงานเกือบไร่นึงนะครับเพราะว่าเทิงๆผมก็ปลูกผมปลูกแยกนะครับ บ่ปลูกร่วมกันแล้วก็มีบักฟักแล้วก็มีแตงไทยพี่น้องแตงไทย ไร่นึงครับพี่น้องครับ ก็ เฮ็ดไปลองเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่าแตงแตงชุดนี้นี่สิออกพร้อมบักถั่วผมเนี่ยพี่น้องผมสิเอาทันบ่ทัน ก็ยังบ่รู้คือกันครับเพราะว่า ผมก็เฮ็ด แบบครอบครัวนะครับพี่น้องสามคนครับสี่คนกับเซียนควนครับพี่น้องครับ ตอนเก็บผลผลิตบ่รู้ว่าสิเอาทันบ่เอาทันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่นะครับนี่ก็งามครับ ให้กกบกนี่ก็สิเป็น ประมาณไร่กว่าๆครับเกือบสองไร่ครับพี่น้องครับ ให้กกบกก็เลยเกือบสองแหละพี่น้องถ้าเบิ่งดีก็บ่แม่นไร่น้อยเด้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นไร่กกบกเนาะผมเอิ้นนี่พี่น้องเป็นต้นบกครับ นี่คือสองไร่นี่ไร่นี่ปลูกปลูกพร้อมกันพี่น้องครับนี่ แตงก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับพี่น้องครับ นี่ครับมันสิห่างกันประมาณนี้แหละครับ แค่แตกต่างกันแค่สามมือเด้พี่น้อง พี่น้องเห็นที่อยู่เทิงๆบ่ครับ ที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนแรก ใบเกือบฝ่าฝ่ามือนี่พี่น้องห่างกันสามมือนี่ครับแตกต่างกันหลายอยู่เด้พี่น้อง หลายเติบแล้วไปพี่น้อง แล้วก็ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆครับห่างกันอาทิตย์หนึ่งพี่น้องครับ ไปผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งให้นี่สามไร่กว่าครับพี่น้อง นี่ครับ ก็คือบ่ได้บ่เกิดบ่ดีครับพี่น้องนี่ ให้นี่ตั้งสามไร่กว่าพี่น้องนี่ เสียดายอยู่ครับพี่น้องครับ พอดีรถไถผมห่างพี่น้องบัดนี้ ผมเอาไปซ่อมอยู่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ มาปลูกบ่ทันพี่น้องบัดนี้ก็เป็น ดินแห้งพี่น้องบัดนี้ ก็เลยเกิดบ่ดีครับแต่ว่าฝนตกลงมาแล้วก็ แตงสิออกคนละรุ่นครับพี่น้องบัดนี้ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่เกิดครับพี่น้องครับหมู่ที่ ปลูกลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับห่างกันเกือบอาทิตย์พี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ยพี่น้องห่างกันอาทิตย์หนึ่งพี่น้องกับ สองไฮ่กกบกเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับไฮนี่ถ้าเกิดนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ยสามไร่เนาะพี่น้อง ไฮนี่แบบหญ้าบ่ค่อยหลายเด้ครับพี่น้องครับ แล้วก็นี่ไฮหนึ่งครับพี่น้องครับ ผมจะพาไปเบิ่งครับ ไฮนี่คือกันครับปลูกพร้อมกันครับพี่น้องครับนี่ นี่ก็ปลูกพร้อมกันครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งไฮติดสาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับก็ได้มาถึงแล้วครับนี่เป็นไฮติดสาครับพี่น้องคนละไฮกับไฮแรกเด้ครับนี่ไฮนี่หญ้าอัศจรรย์พี่น้องเอ้ยหญ้าไว้ครับปุ่นพี่น้องสังเกตเบิ่งผมลกไว้เป็นกองกลุ่มกลุ่มอยู่ครับพี่น้อง หญ้าไว้หลายอีหลีครับแต่ว่าแตงก็งามพอสมควรอยู่ครับพี่น้องครับนี่ ก็ไล่เลียกันครับพี่น้องครับนี่ ถือว่าจังน้อยก็ลมพุมแตกบี ออกดอกออกใบครับพี่น้องออกผลครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับใบก็เกือบซ้ำฝ่ามือครับพี่น้องครับ ถือว่างามครับพี่น้องครับ สุดยอดอีดีครับพี่น้องครับ นี่ครับเรียงกันเลยซ้ายไปครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ